เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้ติดลบตั้งติดลบตั้งติดลบ ตั้งติดลบอะไรอ่ะ สวัสดีครับวันนี้ก็แบบ Retail Tycoon สองนะครับ แล้วผมก็ทำ อี พี หนึ่งไปแล้วนะครับ ใครยังไม่ได้ดูก็กดตัวไอมุมขวาบนได้เลยนะครับ วันนี้ผมจะมาขยายร้านนะ เออมันจะเป็นยังไงจะใหญ่ขนาดไหน ไปดูเลยครับ มาครับมาเข้าเกมแล้วมา เออ ก่อนที่จะ สร้างหรือว่าจะขยายต้องมีอะไรนะ ต้องออกแบบใช่ไหม นี่เลย โปรแกรม Paint อ่ะร้านร้านเราไม่หนีใช่ไหม อ่าไอ้นี่ที่จอดรถนะ เอ้า ไอ้สัตว์เอ้ยเผลอคลิกขวา นี่ที่จอดรถนะ อันนี้คือร้าน เออ เนี่ยถนน ถนน ที่จอดรถ ที่จอดรถตรงนี้จะเป็นหญ้าโผล่มานิดนึง ผมจะขายเอานี้ขึ้นมา เอานี้ขึ้นมาตรงนี้ อันนี้ร้านค้าอ่ะ ไป เริ่มเลย let's go อย่างแรกนะทำความสะอาดก่อน คือตอนเนี้ยร้านผมว่าปิดอยู่เว้ย ไม่ต้องมานะครับ ผมจะต่อร้านก่อนเลยแล้วกัน มา เริ่มจากการตั้งร้านเลยนะครับ ตั้งร้าน นี่ ตั้งตรงนี้ ผมจะเอาแบบเป็นสต็อกวางไว้นะ ผมจะเอาเป็นแบบสต็อกวางไว้ เอา เอาแค่สอง เอาแค่สี่พอ เอาแค่สี่พอ ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่ก็ลบไปก่อน ลบไป ลบไป วางตัวนี้ ครับผม มันก็จะทำเป็นที่ขายนี้นะที่บอก ตรงไหนวะ นี้ เออ สวยจัด แล้วผมลืมบอกผมเอาตัวนี้เป็นกระจกเลยอะ กระจก กระจกตรงนี้ แล้วก็เว้นสองอัน กระจก แล้วก็เว้นสองอัน กระจก ก็เว้น กระจก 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 เออ เออ ดี ดีมาก ไอ้เหี้ยวางเหี้ยอะไรกูเนี่ยไอ้สัส วางไป วางไป อ่า ได้วันนี้ พื้น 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 ลืมพื้นซะแล้ว ลืมพื้นซะแล้ว เออ วันนี้ ต้องเรียพอไหมวะเนี่ยไอ้เหี้ย เออ แล้วหลังคาหรือเปล่า หลังคา ประมาณนี้ ประมาณนี้ เออ ถังขยะมันมีอีกแล้วไอ้เหี้ย มึงหยิบตรงตะกร้ามาทำครัวอะไรวะ เหี้ยร้านกูยังไม่มีอะไรขายเลย ผมจะเอานี้เป็นประตูแล้วกันนะครับ ประตูเป็นประตูนี้ เออ สวยๆเห็น เห็นแล้วก็ถูกขัดตาไอ้เหี้ย เออ อ่า ได้แล้วนะ ต่อไปก็มาทำการวางของวางอะไรอย่างเงี้ย วางไป ฮะ เออ ประมาณนี้ แล้วก็วางอย่างนี้ เป็นสองทางให้เดินนะครับ เป็นสองทางให้เดิน นี่ก็วางตู้กดตู้น้ำ ตู้กดน้ำอะไรกูจะพูดอะไรวะ ไอ้สัตว์กูจะพูดตู้ ตู้กดน้ำ อันนี้ก็วางที่แช่แข็ง อันนี้ก็วางที่วางผัก ตอนนี้ผลไม้ วางผลไม้ เอา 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 ไปเกม เกมหรือเน็ตกูวะ มัน มันเป็นที่เกมหรือเป็นที่เน็ตกู ตอนนี้ ไม่ใช่เดี๋ยวมัน อันนี้มัน ต้องขยับมาหน่อย เออ ประมาณนี้ ไป เพราะตรงนี้มันโล่งเกินไปหรือเปล่าวะ ผมดูก่อนมันมีอะไรให้วางบ้าง วางอะไรดี วางอะไรดี เป็นวางการวางตะกร้าวาง อันนี้คืออะไรอ่ะ เครื่องดื่ม โอ้โห สองพันไอ้เหี้ย นี่ไงก็เป็นบันไดเลื่อนอย่างเงี้ย ดีไหม ดีไหม มันลงนี่หว่า เนี่ยขึ้น เออ เป็นบันไดเลื่อนเนี่ย เออว่ะ เอาเลยไหม เช็ดโด และไอ้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยล่ะ มันติดอ่ะ แล้วคือมันต้องวางยังไงอ่ะ อ๋อ แล้วมันวางไง มันต้อง เอ้ย ก่อนวาง ผมขออนุญาตเอาของมาใส่กันนะครับ หมวก เอาเสื้อไหนดี เสื้อไหนเท่ก่อน อันนี้เป็นเสื้อแบบ พวกแจ็คเก็ต อันนี้เป็นเสื้อผู้หญิง นี่ อันนี้เสื้อเป็นเสื้อเชิ้ต ส่วนมากใส่เสื้อ เสื้อเชิ้ตด้วยนะกูว่า กระป๋องโอ้โห มาทำเหี้ยอะไรแยะ วางแค่สองก็พอแล้ว กล่องอาหารเย็น ผลไม้ แอปเปิ้ล แตงโม องุ่น ผักเหรอ เนี่ย แครอท แครอท ผมเอาแครอทมาฝาก เหี้ย เออ แล้วก็อะไรอีกอ่ะ เปล่าเปล่า ของเยอะแล้วว่าของเยอะแล้วว่า หมดยังหมดยังหมดยัง หมดแล้วหมดแล้ว ผมขออนุญาตซื้อพนักงานก่อนนะ พนักงานจัดของอ่ะ เอาคนอื่นเนี่ย คนไหนที่หน้าตาดูแบบ แบบไม่ไม่มีพิรุธอ่ะอันนี้ไง โชว์ฟันได้ไอ้เหี้ย เออระวังขยะ เอ้ยไม่ใช่ระวังขยะ เราควรขยายวะ เออ ตรงนั้นตรงนะ ตรงนี้ก็ขยายได้ไหมกูไม่ขยายวะ ตรงนี้จะได้วางบันไดเลื่อนด้วย ก็ขยายก่อน หรือว่าจะวางบันไดเลื่อนฝั่งนี้วะ วางนี้ก็ไม่ได้เดี๋ยวมันตรงนี้มันมันมันกั้นอยู่อะ ทำมาจากฝั่งนี้แล้วกันนะ นี่ก็กำแพงกั้นไป เออตรงนี้ เออ สวยสวย เออ ดีเฮีย นี่กูวางผิดอย่างบ่อยอ่ะ อยู่แคชเชียร์นะ เดี๋ยวเอาอันอื่นเนี่ย ลูกค้าทำเองแล้วกันนะครับ เออใจเย็นดิ ขออนุญาตไล่แคชเชียร์ออกนะ เฮ้ยว่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่บอกขอไปดูขอกูกูขอไปดูก่อน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ฮะ มึงลอยมึงจะขึ้นรถได้ไงไอ้สัส ไอ้เหี้ย มึงดู เหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ย เออแล้วก็วางตะกร้าตรงนี้อันนึง ขอวางตะกร้าข้างในก่อนแล้วกันอีกอันนึง ไอ้เหี้ย อย่างมึนน่ะ บอกขึ้นรถไม่ได้ เหี้ยอะไรวะ ผมมาทำทางออกมาก่อนนะครับ ทำนี้ก่อน เออสวยสวยสวย กูวางผิดอีกแล้ว ตรงเนี้ยมันต้องเป็นอันนี้ เออ ต้องเป็นประมาณนี้ดิ ตรงนี้ก็ปิดไปเลย แล้วก็พื้น พื้นไม่ใช่กำแพงไอ้เหี้ย โห โห โคตรแพง บันไดเลื่อนบันไดเลื่อนบันไดเลื่อน เอาเลื่อนขึ้นสิ ต้องเป็นยังไงวะ ขึ้นฝั่งนี้ เออ ขึ้นตรง เออว่ะมันต้องขอบเขตขอบเขตนี่ว่ะ อ๋อ ขึ้นตรงนี้ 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 ตรงนี้ ถ้าจะวางกระเบื้องก็ ก็วางอ่ะ นี่ไง กดออกก่อน กดออกให้ดู เออ เท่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  เออ แต่นี้ขอลบหมดแล้วกันนะครับ นี่นะ เรามีบันไดเลื่อนนะ แต่ขึ้นไปก็ไม่มีเหี้ยอะไรหรอกครับ หลังคา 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 อู้เสียงโคตรฟินไอ้เหี้ย ฮะ อ๋อ ไม่ได้ผิดล็อกหรอก แต่เราไม่ได้วางนี้เฉย เออ ประมาณนี้ แล้วเราจะวางบล็อกหรือวางบล็อกอื่นทับได้ปะ เออ อยากรู้ว่ะ อ๋อ ได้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  อืม ประมาณนี้นะครับ ขาดอะไรวะ ไม่ได้ขาดอะไรนะ เออ นี่ไง สวยสวยสวยอยู่ สวยอยู่ ไหนถังขยะดิ เรามาถังขยะไว้ข้างหน้าดีไหม แล้วก็ตกแต่งเงี้ย เออว่ะ ดีจัด นี่คืออะไรอ่ะ โอ้โห ห้าแสนเลยเหรอ ไม่มีตังค์อะครับ ห้าแสนพี่มีให้ว่ะ โทษทีว่ะน้อง เออ ก็ตกแต่ง เราเป็นป้าย นี่ดีกว่า <laughs> ในร้านมีปะวะ ไอสัตว์ไม่มี ไม่ใช่แปะป้ายไม่มีนะเว้ย นี่เนี่ยไป อ่านว่าอะไรวะ Your wood อะไรอ่ะอ๋อเรียกผู้ร้ายไม่เอา นี่ได้ไหม Live Job Develop จุด on in อ๋อ หาคนทำงานนี้อะนะ แล้วก็ไปไอ้โคตรใหญ่ใหญ่พ่ออะไอ้เหี้ย ใหญ่จัดอะ มีต้นไม้เป็นน้ำพุด้วย วางนี่ไหม เย็ดโคตรสวยอ่ะ ร้านกูอย่างสวย สวยจัด ไหนขึ้นมาได้เลื่อนตี อันนี้ลงนี่หว่าขึ้นผิด อย่างช้า อย่างเต่าไอ้เหี้ย อย่างเต่าอ่ะ โคตรเต่าไอ้เหี้ย เฮ้ยสวยว่ะ ตกแต่งเพิ่มไหม แต่ตังค์เราก็จะไม่มีแล้วนะ ถ้าตกแต่งเพิ่มไปจะมีอะไรวะ อ๋อนี่คือป้าย อ๋อ เข้าใจแล้ว นี่คืออะไรเนี่ย รถ รถเข็น นี่มาหาแล้วว่ามี เออ เพดาน แล้วลืมติดหรือเปล่า ก็ติดไป ให้เป็นแถวๆสวยๆ เออ ประมาณนี้ โอ้โห <laughs> ไอ้เหี้ย กูจะเจ๊งไหมเนี่ย เออมันมันไม่มาซื้อนะวะกันวะ ไม่เข้าใจมันไม่มาซื้อกันวะ หรือว่าไอ้แค่นั้นเขาอยู่ข้างบนแล้ววะ ไม่มีนะ ไม่มีไม่มีใครอยู่บน ไม่มีใครอยู่ข้างบนนะ เอ้ยรถคันนี้เจ้าของไปไหนแล้ววะ สัตว์เจ้าของหาย ขยะเต็มเลยว่ะ โอ้โห ไอ้นี่ก็ยังไม่ไปไหนนะ กูต้องช่วยมันยังไงเนี่ย โอ้ติดลบ ตั้งติดลบ ตั้งติดลบ ตั้งติดลบอะไรอ่ะ นี่อะไรเนี่ย เฮ้ยโจรโจรโจรเอาไม่ใช่โจร ขยะไอ้เหี้ย ขยะนี่หว่านึกว่าโจรไอ้สัตว์ ซื้อซื้อซื้อเอ้ามันไม่ติดให้อ่ะ มันไม่สแกนให้ เออ เออ ดีมาก เออ โอ้โหเด็กขนาดนี้ เชี่ยมีตังค์ซื้อด้วยว่ะรวยจัด สวยว่ะแล้วก็วางรถไว้ข้างในตรงนี้ คือแล้วก็วางรถไว้ข้างใน เฮ็ดดูอย่างสวย เท่จัดสวยจัด อ้าวไม่จ่ายเงินเหรอพี่เอ้ย จ่ายเงินดิ เออ ก็เนี่ยที่จอดรถกูอะ ไอ้พอไอ้เหี้ยเนี่ย มันไม่ มันขับรถไม่ได้ เออ ครับคลิปวันนี้ก็จบตรงนี้นะครับ เอออย่าลืมติดตาม อี พี สามด้วยนะครับ จะมาเร็วๆนี้หรือว่าเดือนหน้าก็ไม่รู้นะ อืม ก็ ก็ เออวันนี้ก็ขยายแบบ ยิ่งใหญ่เต็มที่เลยอ่ะ คือตังจากสี่หมื่นห้าหมื่นอ่ะ ตอนนี้เหลือสามร้อยอ่ะ อืม อยากเต็มที่จัดอ่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้มาครับแบบจม